เมนูข้าวเหนียวมูลสับปะรดเพื่อนๆเคยทานกันไหมคะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่เลจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูข้าวเหนียวมูลสับปะรดกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ เราสามารถเอาไปดัดแปลงทำเป็นข้าวเหนียวมะม่วงขายได้เลยค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะคะ แค่เลก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกสับปะรดมาก่อนทั้งหมด2ลูกค่ะ เลือกสับปะรดที่พอหวานสักหน่อยนะคะ อย่าให้สับปะรดของเราเปรี้ยวเกินเนาะ สับปะรดที่แค่เลได้มาก็ลูกไม่ใหญ่มากนะคะ ความจริงเนี่ยสับปะรดเราไม่มีปริมาณให้เป๊ะเนาะ เพราะว่าเราจะคั้นเอาแต่แค่น้ำค่ะ แต่ของแค่เลที่ได้มาเนี่ยทั้งหมด2ลูก ลูกไม่ใหญ่มากนะคะ เมื่อได้มาแล้วค่ะ เราก็นำสับปะรดมาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆเอาแต่เนื้อ เราจะไม่เอาแกนเขานะคะ เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราได้เนื้อสับปะรดเราก็ใส่ไว้ในกระมังแบบนี้ จากนั้นก็ใช้มือบีบคั้นได้เลยค่ะ เราจะสวมถุงมือหน่อยนะคะ เพราะว่าสับปะรดเนี่ยถ้าบีบโดยตรงเนี่ยมือมันจะคันๆ เพราะบางคนแพ้เนาะ บีบคั้นให้น้ำเข้าออกให้เยอะอะค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำเปล่าสะอาดลงไป แล้วก็ทำการบีบคั้นต่อได้เลยค่ะ เราจะเอาแต่น้ำนะคะเพื่อนๆ น้ำก็ให้ใส่ให้เยอะหน่อยนะ เราจะเอาน้ำสับปะรดตัวนี้เอาไว้แช่กับข้าวเหนียวค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ทำการกรองนะคะ เอาเศษเนื้อออกเพื่อต้องการเอาแต่น้ำสับปะรด ใช้มือบีบๆนะคะ บีบเนื้อสับปะรดให้น้ำเข้าออก ถ้าหากว่าน้ำสับปะรดเนี่ยมันน้อยไปเพื่อนๆก็เอาเนื้อสับปะรดที่เราคั้นทิ้งเนี่ยไปคั้นกับน้ำค่ะ เหมือนการคั้นกะทินะคะ คั้นกับน้ำอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็เอามากรองน้ำให้ได้น้ำที่เยอะพอที่จะแช่และท่วมข้าวเหนียวได้ อย่างของแคเลเนี่ยรอบแรกน้ำน้อยนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาเนื้อสับปะรดไปคั้นกับน้ำแล้วก็บีบน้ำอีกรอบนึงค่ะ เนื้อสับปะรดที่เราคั้นทิ้งเนี่ยเราก็เอาไปวางไว้ใต้โคนต้นไม้นะคะ สามารถทำเป็นปุ๋ยได้ด้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราจะได้น้ำสับปะรดนะคะ สีมันจะยังไม่เหลืองไม่สวยมาก เดี๋ยวแค่เลจะใส่สีผสมอาหารลงไปค่ะ เพื่อให้ได้สีเหลืองที่สวย เป็นสีผสมอาหารสีเหลืองใส่ลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็คนผสมให้ได้สีเหลืองที่สวยแต่ถ้าหากว่าใครต้องการแบบน้ำสับปะรดเพียวๆไม่ผสมก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะได้สีเหลืองขนาดนี้สวยกำลังพอดีแล้วนะคะ ถัดไปเดี๋ยวเราจะมาเตรียมข้าวเหนียวกันค่ะ ข้าวเหนียวที่เคยใช้ทั้งหมด 1 กิโลกรัม เป็นข้าวเหนียวเก่านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะนำมาล้างน้ำทำความสะอาดและขัดกับสารส้ม ใช้มือขัดเบาๆแบบนี้ สารส้มเนี่ยหาซื้อได้ตามร้านขายของชำทั่วไปโลละ10กว่าบาท การที่เราขัดกับสารส้มนะคะ จะทำให้ข้าวเหนียวเมื่อเรามูนออกมา เม็ดเขาจะเงาสวยเหมือนที่เราซื้อตามทั่วไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เคล็ดลับของแม่ค้าที่ขายข้าวเหนียวมูนนะคะ เราจะขัดเบาๆค่ะ อย่าขัดแรง ถ้าขัดแรงเดี๋ยวเม็ดเขาจะหัก จากนั้นนะคะก็ล้างน้ำทำความสะอาดอีก 3-4 น้ำ ให้น้ำเขาใสแบบนี้แสดงว่าใช้ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ นำข้าวเหนียวมาใส่กระมังเตรียมแช่นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำสับปะรดที่เราเตรียมไว้เมื่อข้างต้น ลงไปแช่กับข้าวเหนียวได้เลยค่ะ นอกจากสับปะรดแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถดัดแปลงได้นะ จะเป็นน้ำแก้วมังกร น้ำแตงโม หรือว่าน้ำสมุนไพรต่างๆ น้ำผลไม้ต่างๆ ที่สีสันสวยงามเนี่ย เพื่อนๆดัดแปลง เอามาเป็นน้ำสามารถแช่ข้าวเหนียวได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำสับปะรดค่ะ จากนั้นเราจะแช่ไว้ทั้งหมด 5 ชั่วโมง เมื่อครบ 5 ชั่วโมงนะคะ อันนี้แค่เลข้ามมาตอน 5 ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เม็ดข้าวเหนียวเขาจะเหลืองสวยมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ กลิ่นหอมสับปะรดมากๆเลยค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมน้ำกะทิกัน ใช้เป็นกะทิขวดทั้งหมด 600 ml ค่ะ ถัดไปค่ะ แค่เลก็จะใช้น้ำตาลทรายทั้งหมด 400 กรัมค่ะ คนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ขั้นตอนการทำน้ำกะทิมูลข้าวเหนียวสูตรของแค่เลแค่เลจะไม่ตั้งไฟ เราจะทำการผสมให้เข้ากันข้างนอกนะคะ แล้วก็นำข้าวเหนียวมามูลได้เลย หลายๆคนนะคะถามว่ามันจะบูดจะเสียนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะบูดจะเสียค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเกลือป่นนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะ มันจะไม่บูดไม่เสียนะ เพราะว่ากะทิเนี่ยใช้เป็นกะทิขวดที่ผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะไม่บูด แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆใช้เป็นกะทิคั้นเองแบบนั้นน่ะ จะต้องนำไปตั้งไฟ เพราะว่ายังไม่ผ่านการฆ่าเชื้อ ถ้าทิ้งข้าวเหนียวมูลไว้1วันก็บูดแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะคนผสมให้น้ำตาลละลายนะคะ ระหว่างนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำข้าวเหนียวมาใส่หวดนะคะ แล้วก็เตรียมนึ่งได้เลย เมื่อน้ำเดือดเราก็วางลงไปนึ่งได้เลยนะคะ ปิดฝานึ่งไว้ทั้งหมด 15 นาทีค่ะ เมื่อครบ 15 นาทีเราก็มาทำการกลับแถบนะคะ ค่อยๆเขย่าตรงหวดข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้ข้าวเหนียวเขากลับแถบด้านบนลงล่าง ด้านล่างขึ้นข้างบนค่ะ จากนั้นเราก็ใช้น้ำเปล่านะคะพรมจะทำให้ข้าวเหนียวของเรานุ่มนะคะ พอเอาน้ำเปล่าพรมไปแล้วเราก็ใช้ทัพพีค่ะ ในการเขี่ยกระจายความร้อนเขาสักหน่อยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาฝานะคะ มาปิดนึ่งไว้อีกสักประมาณ 6-7 นาทีค่ะ เมื่อข้าวเหนียวสุกแล้วเดี๋ยวเราจะนำมามูนกัน ก่อนจะมูนเนี่ยให้เพื่อนๆคนน้ำกะทิก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลทรายเนี่ยเขาจะนอนก้นเนาะ คนให้น้ำตาลละลายก่อน จากนั้นก็ใส่ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ใช้ทัพพีคนนะคะเพื่อนๆ คนกลับไปกลับมาให้เขาเข้ากันค่ะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าเม็ดข้าวเหนียวเนี่ยดูเงาสวยมากๆเลยนะคะ เพราะเราล้างกับน้ำสารส้มขัดกับสารส้มนั่นเองค่ะ จึงทำให้ข้าวเหนียวของเรามีเม็ดที่เงาสวยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเคเลจะใช้แรปห่ออาหารมาปิดฝากระมังไว้ เราจะพักไว้ทั้งหมด 30 นาที ถ้าหากว่าไม่มีแรปห่ออาหารก็ใช้เป็นพวกฝาหม้อก็ได้ ปิดพักไว้ 30 นาทีเพื่อให้ข้าวเหนียวดูดน้ำกะทิเข้าไปในเม็ดข้าวเหนียวได้เต็มที่นะคะ อันนี้คือข้าวเหนียวนะคะที่พักไว้ทั้งหมด 30 นาทีแล้วเมื่อครบเวลาเราก็ใช้ทัพพีค่ะในการคนได้เลยนะคะ น้ำกะทิตอนแรกที่มันเยอะเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตได้ชัดเลยว่าเม็ดข้าวเหนียวที่มันร้อนๆนะคะนี่ค่ะเป็นเม็ดเป็นตัวสวยมากๆเลยนะคะ ลองชิมได้เลยนะคะเพื่อนๆเอาไปทานกับผลไม้สุกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงแตงโมหรือว่าพวกกล้วยนะคะ บอกเลยว่ากลิ่นหอมอร่อยมากๆเลยค่ะกลิ่นหอมสับปะรดอ่อนๆหรือใครที่ขายข้าวเหนียวมูนเป็นอาชีพอยู่แล้ว ปีนี้ลองทำข้าวเหนียวมูนสับปะรดขายดูนะคะ ทานคู่กับมะม่วงสุกนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะ